หนึ่งสองหนูท่องจนขึ้นใจ ทุกเช้าเมื่อหนูตื่นนอนใช้ไลออนอัศวินแอคชั่น ตื่นนอนทุกเช้าเหมือนกันอัศวินแอคชั่นแปรงฟันโฉมใหม่
ขำด้วย
หนึ่งสองหนึ่งสองหนูท่องจนขึ้นใจ แปรงลิ้นด้วยลูก
เก่งจังเลยลูก ใครเอ่ย แปรงไปด้วย หัวเราะไปด้วยค่ะลูก
โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เอาพุงแก้มข้างๆครับ
แปรงพุงแก้มค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลย
จะกระเจียลูก เอ๊ะ
เออ
หนึ่งสองหนึ่ง
ใต้ลิ้นแปรงยังครับ
สอง หนูท่องจนขึ้นใจ
ใต้ลิ้น
โอเคค่ะ
ใต้ลิ้นแปรงแล้วเหรอ
เก่งมากเลยค่ะไหนแปรงใต้ลิ้นหน่อยสิ เย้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 
เก่งจังเลยค่ะลูก
เย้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 เก่งมา
เย้
กเย้ เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก <laughs> ยิ้มเลย